นะครับ ตัวนี้เป็น ปีกกินรี ทำการ ผ่าที่เขี้ยวก่อนเลยนะฮะ ยังไงก็งอกแน่ๆครับ นะนี่ผมเลือกเอาเขี้ยวนี้เขี้ยวนี้เขี้ยวนี้ นี่เลย จะคันๆหน่อยนะ อย่าลืมใส่ถุงมือนะครับ <laughs> คลิปนี้ไม่ได้หาถุงมือก็เอาเลย จะเอาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ นะครับนะ มีหนึ่งสอง ตรงนี้ได้อยู่หนึ่งสอง สาม ในอีกสองนะครับ หนึ่งสอง ผมจะเลือกเอาที่มัน มีตานะครับ เพราะว่าโอกาสงอกจะจะเร็วกว่าแล้วก็ สูงกว่านะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเอาไว้นะ นี่ ตรงยอดมัน เดี๋ยวจะเอาไว้นะครับ นี่เล็กๆเองนะ ดูจะ ตัวนี้ เอาแค่อันเดียวพอนะฮะตรงนี้ถ้าตัดชิ้นหนึ่งก็มีโอกาสงอกอยู่นะแต่ว่ามันจะใช้เวลานานนะครับก็เลยเอาแค่อันเดียวพอ นะครับตัวนี้อีก มีหนึ่งมีสองได้อยู่นะ สอง ตัวนี้ครับ ตัวนี้เอาหนึ่ง ตัวนี้ก็ ดูแลก็เอาเดียวพอนะครับ ตัวนี้เอาแค่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ได้อยู่นะครับ ครับอ่ะโอเคครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ครับตัวยอดมัน กับจอมนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะเอาไป ล้าง ยางมันออกครับ เอามาล้าง ทำการลูบ ลูบ ตัวยางมันออกให้หมดนะครับ อ่ะหลังจากนั้นก็แช่นะครับผสมด้วยน้ำยา บี วัน นะครับ แล้วก็ปุ๋ยน้ำน้ำยาเลี้ยงรากด้วยนะครับ เอาลง เอาลงแช่ครับ นี่แบบนี้เลย อ่ะจะแช่ไว้หนึ่งคืน นะครับ
<laughs>
ครับหลังจากที่แช่ ไว้แล้วนี่ ก็เอาออก จาก น้ำยาเร่งรากนะครับ เอาออกมาทิ้งไว้ ให้มันหมาดๆก่อนนะ ค่อยเอาลงดิน นะครับ ที่เราจะเตรียมไว้สำหรับเพาะนะครับดินที่ใช้เพาะก็จะเป็นพีชมอส นะครับ พีชมอสเพียวๆอย่างเดียวเลย โอเคนะครับ อ่ะทิ้งไว้ให้ ให้มันหมาดก่อนนะ นะครับเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเอาลงดินนะครับ นี้ แห้งละ มันถึงกับแห้งละพอดี หมาดๆนะครับ เราก็จะทำการชำเลย นี่คือเป็นกล่องที่จะใช้ชำนะครับ เป็นกล่องข้าวที่ซื้อ อาหารกินแล้วก็เก็บไว้ นะครับใช้ต่อได้ประหยัดครับ อ่าทีนี้ก็ เอาชิ้นที่ทำการผ่านะครับ ชิ้นที่ผ่าก็เอาฝั่งที่เป็น รอยมีดเรานะ นะครับกดลงเลย กดลงสักนิดนึงนะครับ กดลงไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็น พีชมอสนะครับ พีชมอสอย่างเดียวเลยไม่ได้ผสมอย่างอื่นนะครับ ดินพีชมอส ก็หาซื้อได้ทั่วไป นะครับ เคยลองใช้ตัว สเฟกนัมมอสนะครับ ขึ้นราเต็มเลย ก็เลยเลือกใช้เลยนะครับใช้พีชมอสที่นี้ครับ ก็ใช้แต่พีชมอสตลอด นะครับ ใส่เข้าไป พอดีเลยนะครับ สุดยอดครับโอเค ผมนำมา ปิดฝา ครับ น่าจะใช้เวลาสัก หนึ่งเดือน นะครับเพื่อที่ให้งอก เราก็สักประมาณ สองอาทิตย์มาดูครั้งหนึ่งนะครับเผื่อมันแห้งมันอะไรนะ โอเคนะครับสำหรับการเพาะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สำหรับปีกกินรี หัวนี้นะ ได้สิบกว่าหัวนะครับสิบกว่าชิ้น โอเคเดี๋ยวค่อย มาดูกันว่า จะงอกกี่ชิ้นนะครับอีกเดือนหนึ่ง นะครับ